คัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์หรือบทที่ชื่อว่าอันนะบะซึ่งเป็นบทหรือซูเราะห์ที่เจ็ดสิบแปดอายะห์หรือองค์การที่เจ็ดวันจีบาลาเอาตาดาและก็ภูเขาเนี่ยเปรียบเสมือนหมุดหลักปักให้มันตรึงลงไปเอาตาดเนี่ยในภาษาอาหรับเนี่ยถ้าเราไปดูดิกชันนารีภาษาอังกฤษเยอะแยะในโลกคนที่แต่งที่ไม่ใช่มุสลิมก็ไปดูกันได้เอาตาดในภาษาอาหรับวันจีบาลาเอาตาดาเนี่ยเอาตาดเนี่ยแปลว่าสิ่งที่ตอกลงไปอะตะปูก็ได้หลักตรึงก็ได้หมุดปักเต็นท์ก็ได้ตอกลงไปแล้วเนี่ยส่วนที่มันโผล่มาเนี่ยมันน้อยกว่าส่วนที่อยู่ใต้ดินเหมือนหมุดปักเต็นท์เนี่ยเวลาเราไปเข้าแคมป์ปักเต็นท์สี่มุมเสาตอกไปสี่สี่มุมแน่นอนไอ้หัวหมุดที่มันโผล่มาเนี่ยมันนิดเดียวแต่ไอ้สิ่งที่ถูกตอกจมใต้ดินไปเนี่ยมันหลายเท่าอ่ากำลังจะบอกว่าภูเขาเนี่ยนะครับที่เราเห็นเราเดินทางไปแล้วก็เห็นภูเขามันโผล่เหนือดินนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเพิ่งจะเริ่มมาสนใจเมื่อไม่เกินผมว่าไม่เกินร้อยปีสองร้อยปีแหละที่มาสนใจว่าเออใต้ภูเขามันมีอะไรส่วนใหญ่ที่ศึกษาก่อนหน้านี้คือศึกษาสิ่งที่อยู่เหนือดินมาตั้งนั้นแล้วภูเขาเกิดจากอะไรยังไงแต่นักวิทยาศาสตร์ช่วงหลังเนี่ยมาศึกษาเออแล้วเราศึกษาแต่ไอ้ที่มันอยู่เหนือพื้นจากพื้นขึ้นไปเนี่ยเราศึกษาส่วนนี้
อืม หลัก หลักยึดอืม ครับ อืม อืม ครับ
และไอ้สิ่งจากพื้นลงไปใต้ดินเนี่ยมันคืออะไรยังไงกันเราไม่เคยศึกษามาก่อนแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มค้นพบทีนี้เขาก็อธิบายว่าภูเขาเนี่ยเกิดจากการที่แผ่นเปลือกโลกสองแผ่นเนี่ยมาชนกันแล้วมันก็จะมีแผ่นหนึ่งจมอยู่ข้างล่างอีกแผ่นนึงจะเกยมาข้างบนไอ้เกยขึ้นมาข้างบนมันจะเป็นลักษณะโค้งแล้วเป็นภูเขาขึ้นมาไอ้แผ่นเปลือกล่างก็มุดลงไปไอ้โซนที่มุดลงไปเนี่ยเปรียบเสมือนตะปูยึดไว้ยึดแผ่นเปลือกโลกให้มันติดกันสองแผ่นเลยไม่ให้มันขยับเขยื้อนแล้วก็สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบก็คือว่าใต้ลึกลงไปใต้ดินมันจะมีหินหลอมเหลวเขาเรียกแมกมาเป็นหินที่มีความเหนียวหนึบไม่แข็งนะเหนียวหนึบเป็นเป็นหินไฟอาจารย์เหมือนภูเขาไฟระเบิดแล้วทิ้งลาวามาเนี่ยนะเวลาลาวามันแห้งเนี่ยมันก็จะเป็นหินนั่นแหละโลกเราเนี่ยแผ่นเปลือกโลกเนี่ยตั้งอยู่บนหินหลอมเหลวอีกทีหนึ่งเปลือกโลกเราเปลือกโลกเนี่ยตั้งอยู่บนสิ่งที่แบบแข็งแรงมั่นคงไม่ใช่แผ่นเปลือกโลกเนี่ยตั้งอยู่บนหินหลอมเหลวนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าหินหลอมเหลวเนี่ยมันไปอยู่สภาวะไม่แน่นอนมันเคลื่อนที่ไปมาโดยตลอดเพราะมันเหลวมันเหนียวหนึบนะครับมันไม่ใช่ว่าตันเหมือนกับหินอย่างนั้น
อืม อืม ข้างล่าง อืม อ๋อ ครับ อืม อ๋อ อืม อืม
เมื่อเป็นอย่างนี้เปลือกโลกเนี่ยที่ตั้งอยู่บนหินหลอมเหลวเนี่ยก็จะมีสภาวะที่สามารถเคลื่อนที่ไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีภูเขามายึดให้มันลงไปแล้วให้มันมั่นคงแล้วเนี่ยนะตอกลงไปให้มันมั่นคงแล้วนะมันก็จะโคลงเค้งเกิดสภาพโคลงเคงเปรียบเสมือนไม้กระดานที่ไม่ได้ถูกตอกตะปูและอาจารย์มันมีอีกอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานบทหรือซูเราะห์อันนะห์บทที่สิบหกอายะที่สิบห้าวะอัลกอฟิลอัรฎิรอวาซิยะอันตะมีดะบิกุมและอัลลอฮ์ได้ได้ทำให้มีภูเขาตั้งอยู่อยู่ในแผ่นดินอยู่บนแผ่นดินอันตามีดะบิกุมเพื่อเจ้าจะได้ไม่สั่นไหวนะครับให้ให้แผ่นดินมั่นคงให้ให้ภูเขามั่นคงอยู่ในแผ่นดินเพื่อมันจะได้ไม่สั่นไหวไปกับเจ้าและอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์อัลอัมบิยะซูเราะห์ที่ยี่สิบเอ็ดอายะที่สามสิบเอ็ดวะญะอัลนาฟิลอัรฎิรอวาซิยะอันตามีดะบิฮิมเพื่อมันจะได้
อัลลอฮ์ โอ ครับ ครับ
ไม่สั่นไหวไปกับภูเขาก็คือสองโองการนี้อัลลอฮ์บอกหน้าที่ของภูเขาซูเราะห์อันอันนะบะเอาตาดอัลลอฮ์บอกลักษณะของภูเขา
อืม อืม ลักษณะ
หมุดปักเต็นท์หลักปักตรึงอะไรก็แล้วแต่และอายะที่ผมอ่านไปสองอายะเมื่อกี้นี้อัลลอฮ์บอกหน้าที่ของภูเขาว่าทำไมถึงให้มีภูเขาอันตมีดบิกุมอันตมีนบิฮิมเพื่อเจ้าเพื่อมันจะได้ไม่สั่นไหวสั่นเคลงโคลงเคลงไปมากับพวกเขาหรือกับพวกเจ้า
อืม อืม อืม
ก็คือยึดให้มันมั่นคงเอาไว้ในแผ่นดินเพิ่งจะมาค้นพบไม่เกินอ้าวผมให้ไม่เกินสองร้อยปีหรอก
ไม่นาน
ไม่เกินสองร้อยปีมันมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเขาเขานำเสนอทฤษฎีที่ว่าโลกเราเนี่ยตั้งอยู่บนหินหลอมเหลวแล้วก็จะเลื่อนไปมาไปมาอันนี้ตั้งทฤษฎียังไม่มีเครื่องมือพิสูจน์หลังจากนั้นทฤษฎีของเขาถูกพิสูจน์แล้วมันก็เป็นความจริงมันสามารถเคลื่อนที่โคลงเคงได้อยู่โดยตลอดเวลาเลย
อืม ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัวยึดมันเนี่ยนะมันจะโคลงเคงโคลงเคงซึ่งทำให้เกิดอันตรายต่อโลกเราได้เพราะฉะนั้นจึงมีภูเขาเกิดขึ้นมาเพื่อจะเป็นตัวยึดไม่ให้มันเคลื่อนที่โคลงเคงซึ่งเป็นสิ่งที่คัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวเอาไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วแต่อยู่ดีๆมูฮัมหมัดมานั่งมองภูเขาแล้วก็มาแต่งกุรอานขึ้น
อืม
ภูเขานี่จะเหมือนหมุดปักเต็นท์นะภูเขาเนี่ยหน้าที่ของมันทำให้มั่นคงไม่สั่นไหวนะมูฮัมหมัดอยู่ดีนั่งมองฟ้าฟ้าเปรียบเสมือนหลังคานะคือมันเป็นไปได้ไงคนอยู่ดีๆไปนั่งมองนู่นมองนี่แล้วมาแต่งเป็นกาบกรกวีที่ไม่มีใครแต่งเลียนแบบได้อีกต่างหากแล้วก็เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่พิสูจน์ว่าเป็นจริง
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย
อัลลอฮ์
ปีผ่านไปเป็นไปได้ไงมูฮัมหมัดอ่านอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ไม่ไปนั่งค้นคว้าอยู่แต่มูฮัมหมัดพูดอะไรมาไม่ผิดเลยถูกอย่างเดียวถ้ามันเดามันต้องถูกบ้างผิดบ้างถูกบ้างผิดบ้างปนกันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้แต่เปล่ากุรอานเนี่ยไม่มีผิดเลยถ้าท่านพี่น้องบอกว่ามีผิดพลาดถามเอาข้อมูลมาเราในแฟร์นะเราบอกเสมอว่าเราเรามีข้อมูลเชิงลึกขออีกนิดหนึ่งคือนักวิทยาศาสตร์ได้ได้พิสูจน์อีกว่าภูเขาเนี่ยโอเคอย่างที่ผมบอกแล้วมันเกิดจากการที่แผ่นเปลือกโลกสองแผ่น
ครับ ครับ อืม ครับ
ชนกันและเกยกันอีกแผ่นนึงตกไปข้างล่างอีกแผ่นนึงโค้งขึ้นมาข้างบนจึงเกิดเป็นภูเขาอันนี้คือความจริงข้อหนึ่ง
อืม อืม
And therefore it is very thick. And it has roots beneath the surface. That root can be up to thirty-five kilometers.
ข้อที่สองภูเขาเกิดขึ้นมาอีกลักษณะหนึ่งก็คือตามที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบคือในช่วงเริ่มแรกของโลกผมบอกไปแล้วว่าแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมันเป็นแผ่นบางๆแผ่นเปลือกโลกที่เราตอกเสาเข็มตอกอะไรอย่างเงี้ยมันมันบางนะถ้าเทียบจากโลกโดยมวลรวมแล้วนะ
อืม
ลึกลงไปใต้ดินกว่าจะไปถึงไอหินหลอมเหลวเนี่ยหลายกิโลเยอะกว่าแผ่นเปลือกโลกอีกนะที่เราอาศัยอยู่เพราะฉะนั้นแผ่นเปลือกโลกเนี่ยวางอยู่บนหินหลอมเหลวหินหลอมเหลวเนี่ยสามารถเคลื่อนที่มันมันเหลวมันมันทำให้แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้เพราะฉะนั้นจึงมีนักวิทยาศาสตร์จึงค้นพบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหินหลอมเหลวจากที่อยู่ใต้พื้นดินได้ปะทุทะลุพื้นดินขึ้นมามันจะมีช่องของมันพุ่งทำให้หินหลอมเหลวที่อยู่ใต้เปลือกโลกเนี่ยนะครับพุ่งตัวขึ้นมาพุ่งเป็นหินหลอมเหลวพุ่งมาโดยตลอดแล้วก็หินหลอมเหลวนั้นก็ตกสู่พื้นดินพื้นดินข้างบนแหละตกตกไปเรื่อยๆรวมตัวจนกระทั่งเกิดเป็นภูเขาอันนี้อันที่สองอันหนึ่งคือเปลือกโลกชนกันอันที่สองหินหลอมเหลวจากใต้ล่างเขาเรียกว่าปะทุระเบิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้กองจนกระทั่งสูงเป็นภูเขาแล้วก็เทน้ำหนักถ่ายน้ำหนักลงไปข้างล่างต่ออีกทีหนึ่งทรุดตัวแล้วก็มันก็ถ่ายน้ำหนักลงไปกลายเป็นยึดมั่นเป็นเหมือนตะปูเหมือนกันอันนี้คือความจริงข้อที่สองที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบการเกิดภูเขา
อืม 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 ครับ ครับ สั่นไหว
ในกุรอานใช้คำว่าอัลกออัลกอแปลว่าอะไรครับอาจารย์โยนลงไปเห็นทำไมอัลลอฮ์ใช้ว่าอัลกอโยนลงไปตอบ
ครับ อืม
โยนโดนจากบนไปล่างทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยศัพท์ในกุรอานผมบอกแล้วมันมันแฝงด้วยความมหัศจรรย์ด้วยกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เจริญก้าวหน้าไปอย่างไรกันแล้วแต่ศัพท์ในภาษาอาหรับที่อัลลอฮ์ใช้เนี่ย
อัลลอฮฺ อืม
สั้นๆแต่มันรองรับข้อมูลสมัยใหม่ที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบโดยตลอด
ครับ
นี่คือความมหัศจรรย์ผมผมถึงเน้นตั้งแต่ช่วงแรกของรายการว่าไปเปิดในพจนานุกรมที่แต่งโดยผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมมันจะรองรับความหมายที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ค้นพบโดยปริยาย